กระดูกเนี่ยโรคที่เป็นความเสื่อมตามวัยอย่างโรคกระดูกพรุนหรือโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทอันนี้น่าจะคุ้นหูกันอยู่แล้วนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยโรคกระดูกนี้มีได้ตั้งแต่แบบเป็นเด็กๆเลยคือเหมือนว่าถ้าในกรณีที่เด็กขาดสารอาหารหรือได้รับวิตามินดีไม่เพียงพอก็อาจจะมีปัญหาว่ากระดูกเนี่ยไม่ได้เติบโตยืดอย่างที่มันควรจะเป็นแล้วหลังจากนั้นต่อมาเนี่ยค่ะพูดถึงโรคออฟฟิศซินโดรมหลายๆคนก็น่าจะคุ้นหูกันดีอันนี้จริงๆแล้วส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับระบบกล้ามเนื้อค่ะในการที่เรานั่งท่าเดิมนานๆต่อกันหลายๆวันหลายๆชั่วโมงมันก็จะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยเกิดอาการเกร็งไม่ได้มีการเปลี่ยนอิริยาบถ
อืม อ๋อ ค่ะ อืม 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 ค่ะ
ก็อย่างที่เรารู้นะครับว่าในส่วนของแคลเซียมที่เรามีอยู่เนี่ยเราต้องหาฟอร์มแคลเซียมที่เหมาะสมขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะเราต้องมีการเติมสารที่ทำหน้าที่คล้ายๆเอสโตรเจนเช่นสารสกัดจากถั่วเหลืองนะครับไอ้ตัวนี้ก็สามารถช่วยได้มันสามารถมาเติมลงไปแล้วทำให้เนี่ยหรืออย่างที่ผมเรียนเนี่ยต้นแล้วนะครับว่าขณะเดียวกันถ้าเกิดเรามีการเติมเสริมคอลลาเจนเข้าไปด้วยก็ยิ่งดีตอนหลังนี้เราจึงมานิยมเชื่อเรียกได้ว่าอ๋อเป็นคอลลาเจนที่มีการสังเคราะห์ขึ้นมาแล้ว UC2 ตัวนี้ ตัวมันเนี่ยก็จะเป็นตัวเล็กๆแล้วก็การที่เราจะแยกออกมาเราแยกด้วยอุณหภูมิที่ต่ำตัวโปรตีนก็ไม่ถูกทำลายเอาตัวนี้เข้ามาใช้แล้วตัวนี้เราไม่จำเป็นต้องกินเยอะถึงขนาด 7-8 พันหรือหมื่นมิลลิกรัมต่อวันนี่มันก็สูงไป
ค่ะ ก็สูงค่ะ
ทีนี้เรากินแค่ประมาณน้อยๆมันก็สามารถได้ผลแล้ว